เอาละครับและนี่ก็คือฟาร์มไก่อัตโนมัตินะครับผมนี่วงจรเป็นประมาณนี้เลยไก่ร่วงลงมานะครับแล้วยิงไข่นะนี่ไก่ก็จะเกิดตรงนี้นะครับถ้าไก่โตเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นผลผลิตประมาณนี้เลยเอาล่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับผมมาดูวิธีการสร้างกันเลยเอ้ยยาและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มไก่อัตโนมัตินะครับผมเอาล่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นเราขอเข้ามากันก่อนเลยก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับวางกล่อง chest นะครับวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอา hopper กด shift แล้วคลิกขวานะครับเป็นอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมเอาเป็นบล็อกเหล็กนะวางไว้ตรงนี้แล้วเราเอานี่นะครับ dispenser นะครับวางไว้อย่างนี้นะครับให้ออกเป็นรูปร่างประมาณนี้เอาไก่นี่เอ๊ะอยากเป็นแม่พันธุ์อะไรเงี้ยเนี่ยไป แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เราเอากด shift คลิกขวานะครับ มันสู้เว้ยมันสู้เว้ย มันอยากเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับให้เรากด shift นะคลิกขวาแล้วก็ กด shift คลิกขวาแล้ววางไว้นะครับผมนี่มันจะได้ออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเรานะครับเอาเจ้านี่นะครับ slab นะครับกด shift คลิกขวาให้เรา slab วางไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาเจ้านี่นะครับบล็อกอะไรก็ได้นะครับวางไว้บนนี้อีกอันนึงนะครับ แล้วบล็อกไหนถ้าเรากดคลิกขวาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับให้เรากด shift นะครับเพื่อที่จะวางได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับให้เราเอาเป็นบล็อกกระจกนะครับ1 2 3วางไว้อย่างนี้1 2 3 1 2 3 4 5นะครับให้เป็นประมาณนี้นะอุ้ยไก่ออกไข่ชิบ เสร็จแล้วเราก็กด shift ตรงนี้ครับนะครับผมแล้วเราก็วางขึ้นไปอีก2อัน1 2อุปกรณ์ที่ผมลืมบอกไปครับว่ามันคือลาวานะฮะแล้วก็วางลาวาไว้ตรงนี้ได้เลย หรือนะครับใครถ้าใครไม่อยากเอาเป็นเนื้อไก่นะครับปกติเราจะได้เป็นปกตินะครับเราจะได้เป็นเจ้านี่นะครับไก่แบบว่าไก่ดิบนะครับกับไก่สุกใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไก่ดิบเนี่ยก็ให้ใส่เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นไก่สุกเนี่ยก็ใส่เป็นลาวานะครับผม นี่ก็คือใส่เป็นอย่างนี้นะฮะคือเราวางอย่างนี้เจ้าไปอย่างนี้นะครับผม เราจะได้เป็นไก่ดิบแต่ถ้าเกิดว่าเราวางเป็นลาวาเนี่ยเราจะได้เป็นไก่สุกนะครับประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะครับให้เราวางเจ้านี่บล็อกอะไรก็ได้นะครับตรงนี้อันนึงแล้วตรงข้างๆเนี่ยให้เราวางเป็นบล็อกกระจกขึ้นไป1 2 1 2ประมาณนี้แล้วก็1 2ประมาณนี้นะให้เราได้เป็นรูปทรงประมาณนี้เลย แล้วก็นะครับให้เราทุบเจ้านี้ทิ้งนี่ ปุ๊บนี่ให้เป็นประมาณนี้นะครับต่อไปแล้วครับเราเดี๋ยวผมจะเสกไก่เข้าไปนะครับ24ตัว1 2 3 4 5 6ประมาณนี้กำลังดีนะครับ24นะครับเพราะว่ามัน limit ได้24นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่25นะเป็นยังไงนะมาดูกัน ปุ๊บ นี่มันจะตายนะครับคือมันตันได้24นะมันจะทับกันตายเห็นไหมนี่ประมาณนี้เลย พอมันตายเนี่ยมันก็จะเด้งมาข้างล่างนี้เอาออกมาก่อนอ่ะ มันเต็ม24นะฮะแล้วให้เรานะครับบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ตรงนี้1อันเห็นไหม เสร็จแล้วเนี่ยเราทุบด้านบนทิ้ง1อัน2อัน3อัน4อันนะครับนี่เราได้แบบประมาณนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้เราทุบทิ้งได้เลยนะครับผม เราจะได้ออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้เลย แล้วให้เรานะครับมาด้านหลังนี้เลยนี่ตรงด้านหลังนี้นะครับ แล้วเราใส่เป็นบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับผมนี่แล้วเราก็ใส่เจ้านี่นะครับ redstone torch นะครับเสร็จแล้วเนี่ยบน redstone torch เราก็ใส่เป็นเจ้านี่นะฮะบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้1อันเสร็จแล้วก็วางเป็น redstone torch อีกรอบนึงไฟจะตัดอย่างนี้นะไฟต้องหายอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดไม่หายเนี่ยวงจรเราผิดพลาดนะครับเหมือนกับเขียนโค้ดประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็วางเจ้านี่อีกอันหนึ่งนะบล็อกอะไรก็ได้ด้านบนนี้อีกอันนึงเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็วางเป็น redstone แล้วตรงนี้นะครับเราวางเป็น redstone 2อันนี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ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 อย่างนี้นะฮะ เนี่ยและนี่ก็คือวงจรนะฮะที่เอาไว้แบบว่าให้มันพ่นนะครับจริงๆมันมีหลายวิธีนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือผมก็สร้างเป็นฟาร์มไก่ทำเป็นฟาร์มไก่แบบระดับหนึ่งแล้วกันนะครับคิดแบบว่าฟาร์มไก่มีหลาย EP นะแล้วก็ใส่อันนี้เป็น EP ที่1ทับอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละก็ประมาณนี้เนี่ยสมมุติว่ามีไก่24ตัวบนนี้ใช่ไหมมันออกไข่ลงมานี่ปึ๊บสมมติออกไข่ใช่ไหมมันก็จะโดนพ่นออกมาปึ๊บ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 อย่างนี้เห็นปะ ไก่มันจะออกมาตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคนนี่เห็นไหม ตรงนี้เนี่ย พอไก่มันโตใช่ไหมมันก็จะโดนเผาเสร็จมันก็จะ ร่วงลงไป เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับฟาร์มไก่อัตโนมัตินะครับผมและนี่ก็คือเป็นวิธีที่แบบว่าสำเร็จนะครับมันเป็นวิธีที่ดีนะครับผมอันนี้วิธีนี้เนี่ยก็จะรำคาญหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเนี่ยก็ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาฟาร์มไก่แบบใหม่ๆมาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับผมเอาล่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ